พก power bank ขึ้นเครื่องบินต้องระวัง ช่วงค่ำวันนี้เที่ยวบินของสายการบินสกู๊ตซึ่งจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติเทาหยวนไปยังประเทศสิงคโปร์ เกิดเหตุ power bank ของผู้โดยสารไหม้ขณะนำเครื่องบินขึ้น ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยควัน พนักงานบนเครื่องบินรีบช่วยกันดับไฟ อุบัติเหตุดังกล่าวส่งผลให้มีผู้โดยสาร2รายได้รับบาดเจ็บไฟไหม้เล็กน้อยที่นิ้ว เครื่องบินวกกลับมาจอดที่เกต หลังจากจัดการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วไม่จำเป็นต้องส่งโรงพยาบาล แต่พิจารณาถึงความปลอดภัยแล้วจึงไม่อนุญาตให้บิน ทำให้ผู้โดยสารของสายการบินสกู๊ต 189 คน ต้องกลับออกมาด้านนอก เพื่อจะรอบินอีกครั้งในช่วงค่ำของวันที่ 11 มกราคมนอกจากนี้เที่ยวบินตรงจากโตเกียวมายังไทเปของสายการบินสตาร์ลักแอร์ไลน์ก็มีโทรศัพท์ขู่วางระเบิดเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากล่าช้าไปประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง จึงสามารถนำเครื่องขึ้นได้อย่างราบรื่น สายการบินสตาร์ลักแอร์ไลน์ออกแถลงการยืนยันข่าวดังกล่าว แต่หลังตรวจสอบไม่พบวัตถุต้องสงสัยใดๆ ประชาชนจำนวนไม่น้อยใช้จักรยานไฟฟ้าในการเดินทางแต่จากสถิติพบว่ามีจักรยานไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่จนเกิดไฟไหม้เพิ่มขึ้นทุกปี บางคนชาร์จแบตเตอรี่นานหลายวันแม้ว่าแบตเตอรี่จะมีความจุและยี่ห้อที่แตกต่างกัน แต่ผู้ประกอบการแนะว่าการชาร์จแบตเตอรี่แต่ละครั้งประมาณ 5 ชั่วโมงนานที่สุดไม่เกิน 10 ชั่วโมง ก็ต้องถอดปลั๊กออก เพราะหากนานเกินไปอาจทำให้เกิดไฟช็อตจนเป็นเหตุไฟไหม้ได้ ล่าสุดนครนิวไทเปเกิดเหตุหญิงรายหนึ่งเสียบกุญแจสตาร์ทรถแล้วแบตเตอรี่เกิดระเบิด หลังตรวจสอบพบมีความเกี่ยวข้องกับการชาร์จแบตเตอรี่นานเกินไป ที่นครเกาสงก็เกิดเหตุชาร์จแบตเตอรี่แล้วเกิดไฟช็อตระเบิดขึ้น นอกจากระยะเวลาชาร์จที่ต้องระวัง สถานที่ชาร์จแบตก็สำคัญเช่นกัน
不要在日照或者是雨林的环境、潮湿的环境下来充电，这样子会容易造成短路的危险啊。
จักรยานไฟฟ้าเป็นที่นิยมกรณีไฟช็อตระเบิดก็เพิ่มขึ้นทุกปีเช่นกัน ตั้งแต่ปีค.ศ. 2018 ที่มีเพียง 5 ราย ถึงปีค.ศ. 2021 เพิ่มเป็น 40 กว่าราย ที่นครนิวไทเปก็เพิ่งผ่านปีใหม่เพียง 10 กว่าวัน เกิดเหตุแล้ว 1 ราย กองดับเพลิงนครนิวไทเปขอให้ซื้อรถจักรยานไฟฟ้าที่มีมาตรฐานรับรอง และต้องไม่ทำการดัดแปลงใดๆ เพื่อหลีกเลี่ยงไฟฟ้าลัดวงจร อีกทั้งยังต้องหมั่นเปลี่ยนอุปกรณ์ชาร์จแบตและแบตเตอรี่ตามเวลาที่กำหนดหากพบว่าแบตบวมหรือมีความร้อนสูงผิดปกติ ต้องรีบแจ้งซ่อมทันทีเพื่อป้องกันเหตุอัคคีภัย นครนิวไทเปเริ่มก่อสร้างรถไฟรางเบาสายอันเคิงเมื่อปีค.ศ. 2016 ในที่สุดปีนี้ก็สามารถเปิดเดินรถได้แล้ว โดยกระทรวงคมนาคมเตรียมตรวจรับในวันเสาร์นี้ หากผ่านเกณฑ์ก็จะมอบใบอนุญาตเดินรถ นครนิวไทเปเผยว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ให้เริ่มเดินรถได้ก่อนตรุษจีน รถไฟรางเบาอันเคิงมีระยะทางยาว 7.5 กิโลเมตร เริ่มจากถนนอันไทไปทางตอนเหนือของถนนอันอี ข้ามทางหลวงหมายเลข 3 และสะพานจงอันไปทางตะวันออก ตั้งสถานี K8 เชื่อมต่อพื้นที่สื่อซื่อจางเขตซินเตี้ยนทั้งหมด 9 สถานี สามารถเชื่อมต่อสายเคอร์คูล่าไลน์และรถไฟฟ้า MRT กรุงไทเป ซึ่งหากเปิดเดินรถแล้วจะย่นระยะเวลาเดินทางจากอันเคิงถึงไทเปได้ 10-20 นาที เพื่อให้สอดรับกับรถไฟรางเบาอันเคิงกองคมนาคมนครนิวไทเปวางแผนเส้นทางรถชัตเทิลบัส4สายโดยรอบแต่มีประชาชนเรียกร้องให้ติดตั้งยูไบค์และควรเปิดใช้งานพร้อมกันจะช่วยให้ใช้งานได้สะดวกสบายขึ้น ศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือ CSIS คลังสมองของสหรัฐได้เผยแพร่แบบจำลองล่าสุดกรณีจีนใช้กำลังทหารโจมตีไต้หวันในปีค.ศ. 2026 ซึ่งไต้หวันได้รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นกับสหรัฐ ผลคือกองทัพจีนพ่ายแพ้ย่อยยับ
Although Taiwan survived as an autonomous entity, in most scenarios, losses to the United States, Taiwan, Japan, and China were enormous.
ผลการจำลองพบว่ากองทัพเรือและกองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกของจีนถูกทำลาย ทหารเสียชีวิต 10,000 นาย สูญเสียเครื่องบินรบ 155 ลำ และเรือรบหลัก 138 ลำ แม้ว่ากองทัพสหรัฐจะชนะ แต่ก็เสียหายอย่างมหาศาล โดยมีผู้เสียชีวิต 3,200 คน สูญเสียเรือรบขนาดใหญ่ 10-20 ลำ ร้ายแรงที่สุดคือเรือบรรทุกเครื่องบิน 2 ลำจมทะเล ส่วนญี่ปุ่นสูญเสียเครื่องบินรบกว่า 100 ลำ เรือรบ 26 ลำของทัพไต้หวันได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต 3,500 นาย เรือพิฆาตและเรือฟริเกต 26 ลำของกองทัพเรือจมหายไปทั้งหมด เศรษฐกิจได้รับความเสียหายอย่างหนัก ผลจากแบบจำลองหลังสหรัฐเข้าร่วมในสงครามช่องแคบไต้หวัน ความเสียหายเกิดขึ้นทั่วโลก นักวิชาการวิเคราะห์กองทัพสหรัฐต่อสู้ผ่านเกาะบริเวณช่องแคบจึงใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรือระยะไกลเพื่อทำลายล้างเรือทุกลำ ส่งผลให้กองทัพเรือของทั้งสองฝ่ายสูญเสียอย่างหนัก แบบจำลองระบุว่าหากต้องการปกป้องไต้หวันจำเป็นต้องมี 4 ปัจจัยประกอบด้วยกองทัพไต้หวันต้องยึดพื้นที่ตั้งของจีนบริเวณชายฝั่ง กองทัพสหรัฐสามารถตั้งฐานสู้รบที่ญี่ปุ่น มีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบระยะไกล และช่วยติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ไต้หวันอย่างสมบูรณ์ก่อนเกิดสงคราม ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าไต้หวันจะใช้รูปแบบยูเครนไม่ได้ เพราะเกรงว่าจีนจะปิดล้อมทั้งทางทะเลและทางอากาศ ดังนั้นจำเป็นต้องสะสมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ก่อน